ยูเทิร์นตรงนี้เลยค่ะนี่ ไงจังหวะกระทันหันเราก็เข้าได้แล้วเห็นไหม หักไปเลย นี่
โอ้ ได้เลย
โช้คเดิมก็เอียดได้อะสิ แล้วมันต้องเก่งเก่งแขนเอออันนี้อันนี้ต้องเก่งป่ะ
สะบัดด้วย ไม่เย้งสบายเลย
ต้องมือเดียวชิวๆมาทำรถเสร็จแล้วเราลองก่อนจ่ายตังค์นี่สบายใจไหม
สบายใจพี่
เนาะไม่โดนหลอกใช่ไหม
ไม่ไม่ ดีไม่
อ่าเอาชีวิตปลอดภัย ใจเย็นๆค่อยๆทำ คนน่ะถ้าเขามีความพร้อมอ่ะเขาจะบอกเลยว่าพี่ จัดเต็มมาเลย
อ่า
รู้สึกขับง่ายขึ้นเนาะ
ทำง่ายพี่
แต่ไม่ปวดแขนละ จบไหม
จบพี่จบ
จบนะหายนะ
หายหายหายสะบัดหายดีดแล้ว
โอเค ตกลงอาการที่เราบอกว่าแคมเบอร์ช่วยอะไรได้ก็คือท้ายดีดหาย
หายดีดหาย
หายระยะเบรกสั้นลง
สั้นลง
สั้นลงเยอะด้วย
โยนโยนเนี่ยปัญหาคือโยน
โยนโยนหายด้วย
อ่า เสียงกึ่งเนี่ย
นุ่มนวลขึ้นหายไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มขึ้นเลยโอเคป่ะครบแล้วนะสี่อาการ
ครับผม